3
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องพอเจอตะขาบนะครับ ตอนแรกน้องพอนึกว่ากิ้งกือนะครับเลยเรียกแม่มาดูนะครับ แต่ปรากฏว่ามันเป็นตะขาบนะ ถ้าว่าเอานิ้วเข้าใกล้เนี่ย หรือสัมผัสมันเนี่ย จะโดนกัดต้องกินยาหรือไปหาหมอเลยนะครับ เป็นพี่เป็น
เป็นสัตว์มีพิษ มันกำลังกินเหยื่ออยู่นะลูกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
กำลังกินตัวอะไรอยู่นะครับ
ตอนแรกมันม้วนแบบนี้น้องพอก็เลยคิดว่าเป็นกิ้งกือสายพันธุ์อื่นก็เลยเรียกแม่มาดู นะครับ
มันกำลังกินเหยื่ออยู่ครับ
คือตะขาบชนิดนี้เนี่ย มันจะเป็นตะขาบที่ทำร้ายคนแล้วก็กินสัตว์ชนิดอื่นเป็นอาหารนะครับ ยกเว้นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ
พิษของมันเวลามันต่อยก็เจ็บนะคะ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยลูก
โดนกัดครั้งเดียวนะครับ ต้องไปหาหมอหรือกินยาเลยนะครับ เพราะพิษของมันจะแรงถึงฆ่าชีวิตไปได้เลยครับ